ส่วนนี้ไม่ใช่ของผมนะครับมันเป็นของคนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปลูกข้าวโพดก่อนนะฮะ ไปกันเลย
I can't forget the day we met.
เราต้องขับรถแบบเบาๆช้าๆนะครับ ถ้าคนที่อ่า ไม่เคยมาอย่างนี้นี่ ขับยากหน่อยนะครับแต่ว่าทางอย่างนี้ผมชินแล้วนะฮะ แถวนี้มันจะเป็นเขตอนุรักษ์ป่านะครับ บรรยากาศก็เย็นเย็น อันนี้ทางลงดอยนะฮะ โอ้เราขึ้นมาอีกคันหนึ่ง ขับแบบอย่างซิ่งมากเลยเขาชำนาญมากเลยครับ กับทางอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าผมเพิ่งกลับมาใหม่ๆขับก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ การขับรถนะครับต้องใช้ฝีมือด้วยนะฮะแบบนี้นี่ นี่ ทำโค้งเหมือนกับว่าตัว S เลยนะฮะ ตอนนี้ผมมาสองคนนะฮะ มากับน้องชายอีกคนหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลยให้น้องชายเป็นตากล้องนะฮะ โอ้ เดี๋ยวรอให้ผมมีงดก่อนนะฮะจะพัฒนาทางสักหน่อยนะฮะ ทางนี้โอ้โห ไม่โอเคเลยนะฮะ
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just.
เส้นทางค่อนข้างไกลนะครับ ประมาณ สี่กิโลห้ากิโลได้นะครับ อ๋อ ทางก็มีก้อนหินเยอะนะครับ ปวดเมื่อยไปหมด ลงดอยนะครับ ต้องใช้ทักษะในการขี่รถนะครับ ต้องระมัดระวังอย่าเป็น อย่าดีที่สุดนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ ก็ไปแบบเบาๆนะครับทางอย่างนี้ อันตรายนะฮะ ขับเร็วไม่ได้นะฮะ ขี่รถสองคนต้องขับแบบช้ากว่าคนเดียวสักหน่อยนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แถวๆนี้มันเป็นสวนอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้ปลูกนะครับ มีก้อนหินเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลย
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn.
ไปทางนี้นะฮะ รถยนต์ไปไม่ได้แล้วนะฮะแต่ว่าแถวนี้ยังได้อยู่เดี๋ยวไปอีกนิดนึงรถยนต์ก็ไปไม่ได้แล้ว อันนี้เขาจะปลูกอะไรไม่รู้ น่าจะปลูกข้าวโพดเหมือนกันแถวนี้ แต่ว่าเขา เออเขาปลูกวันนี้แหละที่นี่ เป็นเนินเป็นดอยเป็นเขาเป็นอะไรหมดทุกอย่าง อ๋อทางนี้ไปได้แต่มอเตอร์ไซค์แล้วนะฮะเพราะว่าไม้ก้อนหินอะไร ติดหมด เดี๋ยวมันจะมีทางแคบกว่านี้นะฮะ อ๋ออย่างนี้มันลื่นนะครับอันตรายนะครับต้องขับแบบช้าๆนะครับ มันมีน้ำด้วยนะฮะ ต้องใช้ความชำนาญนะครับ อันนี้นานะครับนาเขาก็ปลูกข้าวโพดนะครับปีนี้เขาไม่ได้ปลูกข้าวมาเป็นนา นานขั้นบันไดนะฮะ เห็นบ่ อ้าว ลงดอยขึ้นดอยมีหมดอ้อเอ้ย นี่ขึ้นดอยนะฮะ โอ้ รถไม่แรงนี่ขึ้นไม่ได้นะฮะ ผมไม่ชินทางนะครับผมไม่เคยมานะครับ อันนี้ มาครั้งแรกอยู่ ทางนี้ เพราะว่าเขาทำใหม่ ยังยังไม่กี่ปีเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้กลับบ้านนานแล้วด้วย อ๋อ เออ แม่น้ำเล็กๆอย่างนี้นะฮะมันจะมีปลาเยอะมากนะครับ มันจะมีปลาช่องนะฮะ อันนี้ทางขึ้นไปโอ้ย ทางขึ้นไปสวนของเขานะครับ ยศล้อหมดเลย ทางนี้ก็ ลำบากหน่อยนะฮะ ไปที่ทางเล็กๆแล้วนะฮะ ต้องขี่แบบระมัดระวังหน่อยนะฮะ อันตรายนะฮะ ถ้าชินทางนี่ก็โอเคหน่อยนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมไม่เคยมาเลยนะฮะตัวนี้ ต้องใช้เกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะฮะ วินหัวไปหมดโอ้ ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อในที่สุดก็ถึง โอ้เขาปลูกกันแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังกลับแล้วนะฮะขึ้นดอยนะฮะ วันนี้เราจะกลับอีกทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ต้องใช้แรงเยอะนะฮะ ตัวใหญ่เรารถจะขึ้นไม่ไหวนะฮะ ขนาดเกียร์หนึ่งแล้วนะฮะ สุดๆอ่ะ โอ้ย อ๋อลงลง อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ บายบาย